เจ็ดนิสัยเล็กๆ พัฒนาตนเองให้ดีขึ้นทุกวัน กี่คนในที่นี้ครับ ที่อยากจะเป็นคนที่เติบโตทั้งด้านชีวิตและความมั่งคั่ง ลองดูนะครับว่านิสัยเล็กๆที่คุณฝึกทำได้มันมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งครับ นิสัยที่ควรใส่ใจกับสุขภาพของคุณ ตั้งแต่การนอนหลับพักผ่อน เครื่องดื่ม อาหารที่คุณรับประทาน หรือแม้แต่ขนมนมเนยครับ คุณจะต้องใส่ใจนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยเราอินพุตอะไร เราก็จะได้เอาพุตอย่างนั้น คุณกินอะไร คุณก็จะเป็นอย่างนั้น คุณดื่มอะไร คุณก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยรอให้อายุเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูแลสุขภาพ แบบนี้นะครับ ข้างในมันพังก่อน สิ่งสำคัญที่คนส่วนใหญ่มองข้ามก็คือ ฉันเนี่ยไม่ค่อยดูแลสุขภาพ ฉันนอนดึกก็ได้ไม่เป็นไร แต่เวลาที่สุขภาพพังเนี่ยมันกู้คืนกลับยากนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกเครื่องดื่มที่คุณดื่ม อย่าดื่มน้ำเย็นจนเกินไป ถ้าเป็นไปได้ครับ ดื่มน้ำอุณหภูมิห้อง หรือว่าน้ำอุ่นบ้างก็ได้นะครับ ส่วนอาหารเนี่ยก็พยายามงดน้ำตาลและแป้งให้น้อยลง แต่ไม่ใช่ว่าไม่ทานนะครับ ก็ยังทานอยู่แต่ว่าทานให้น้อยลง เน้นไปที่โปรตีนแล้วก็ผักนะครับ ข้อที่สองครับ ให้มีนิสัยในการออกกำลังกายครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง การออกกำลังกายเนี่ยนอกจากจะทำให้สมองของคุณเนี่ยมีไอเดียราบรื่นแล้ว ก็ยังช่วยให้ร่างกายของคุณเนี่ยทรงพลังด้วยนะครับ คนสำเร็จส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการตื่นเช้าแล้วก็ออกกำลังกายครับ เพราะฉะนั้นคุณจะจัดเวลาอย่างน้อยอาทิตย์ละสามวันออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อย สามสิบ นาที ข้อที่สามครับ ตื่นมาอย่าลืมสำนึกรู้คุณก็คือพูดขอบคุณทุกอย่างที่คุณมองเห็นซะก่อน เป็นการขอบคุณสรรพสิ่งครับ ยิ่งคุณนะครับสร้างแรงดึงดูดมากเท่าไหร่ ในการสำนึกรู้คุณ คุณก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ เพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยคุณตั้งโปรแกรมเลยว่าคุณจะจูนหาสิ่งดีๆและนั่นแหละครับ เป็นนิสัยเล็กๆที่คุณควรจะทำ ฝึกโฟกัสสิ่งดีๆ นึกถึงสิ่งดีๆในทุกๆเช้า และระหว่างวันและก่อนนอนนะครับ ข้อที่สี่ อย่ามีหน้าเปื้อนความเศร้า ความกังวล และความเครียดก่อนนอน สิ่งนี้จะทำให้คุณตอนตื่นมาเนี่ยเหนื่อยล้าแล้วก็หมดพลังงาน แล้วก็ขาดไอเดียในตอนเช้าครับ สิ่งสำคัญก็คือฝึกที่จะชื่นชมตัวเอง แล้วก็มองหาสิ่งดีๆในวันนี้ว่า วันนี้วันทั้งวันเนี่ยเรามีอะไรที่ทำสำเร็จบ้าง มีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้าง ให้คิดถึงมันนะครับก่อนนอน ก่อนนอนจะต้องมีรอยยิ้มและความสุข และอารมณ์สมดุลและรู้สึกดีนะครับ เพราะจะทำให้คุณเนี่ยหลับลึกด้วย แล้วตอนตื่นขึ้นมาคุณก็จะสดชื่นมากเลยครับ ข้อที่ห้าครับ จัดเวลาให้ตัวเองอย่างน้อยวันละสามสิบนาที หรือหนึ่งชั่วโมงครับ ในการพัฒนาตัวเอง เช่น เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง เรียนคอร์สออนไลน์ ฟังไลฟ์สด อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้ครับ ที่มีประโยชน์กับตัวคุณ ในด้านการเติบโตครับ คุณอาจจะอ่านหนังสือที่ไม่เกี่ยวกับวงการคุณก็ได้ หรืออาจจะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับวงการคุณก็ได้ หลายคนคิดว่าถ้าเราเนี่ยเก่งการตลาดก็คงต้องอ่านหนังสือการตลาดใช่ไหมครับ ผิดครับ อับราฮัมนะครับได้บอกว่าถ้าเราเนี่ยอ่านหนังสือที่ไม่ใช่วงการของเรา ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองในการใช้ชีวิต และการตัดสินใจด้านธุรกิจได้มากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นลองท้าทายตัวเอง พัฒนาตัวเองในการทำสิ่งใหม่ อ่านสิ่งใหม่ๆซะบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการของคุณ โดยการศึกษาเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญก็ได้นะครับ ข้อหกครับ ไม่ลืมที่จะจัดตารางเวลาให้กับตัวเอง หรือตารางชีวิตของคุณนั่นแหละครับ สิ่งสำคัญเนี่ยควรจะมีสมุดโน้ตหรือว่าสมุดตารางเวลา หรือคุณอาจจะใช้แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ในการจัดตารางเวลา รายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน หลายคนบอกว่าเราเนี่ยสามารถวางแผนก่อนนอน แล้วตื่นเช้าค่อยทำได้ไหม คำตอบก็คือได้ครับ แต่คำถามก็คือ ถ้าวันนี้คุณทำงานหนัก แล้วคุณเหนื่อยแล้วคุณนอนหลับไป พรุ่งนี้ก็จะไม่มีแผนงานใช่ไหมครับ วิธีที่โอป้าทำก็คือ โอป้าวางแผนทีละหนึ่งสัปดาห์ครับ อย่างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณวางแผนอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ คุณก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วว่า คุณว่างหรือไม่ว่าง คุณยุ่งตรงไหน คุณมีงานอะไร เพราะฉะนั้นถ้าโอป้าแนะนำจากที่โอป้าทำนะ ก็ทำตามที่เป็นสัปดาห์ก็ดีครับ หนึ่งสัปดาห์ list มาเลยว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง มีงานอะไรสำคัญมาก สำคัญน้อย งานอะไรเร่งด่วน งานอะไรที่ตัดออกได้ งานอะไรที่ต้องเร่งรีบทำให้จบ ถ้าทำจบแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี คุณควรจะจัดตารางเวลาด้วยนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องบริหารจัดการเงิน ฝึกนิสัยการจัดการเงินทุกๆวัน เช่น ออมเงินวันละยี่สิบบาท ออมเงินวันละหนึ่งร้อยบาท หรือออมแบงค์ห้าสิบ แบงค์ยี่สิบก็ได้ครับ ฝึกนิสัยการออมให้เป็นนิสัย และฝึกนิสัยเนี่ยที่จะบันทึกรายรับรายจ่าย หลายคนพลาดในเรื่องนี้ครับ อาจจะดูเป็นนิสัยเล็กๆ แต่ส่งผลต่อการเงินและความมั่งคั่งของพี่ๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ฝึกนิสัยออมเงิน หรือว่าจะตัดเป็นรายอาทิตย์ รายเดือนก็ได้ครับ เวลาที่มีรายได้เข้ามาเนี่ย เราจะหักเงินอย่างน้อย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการออมเก็บเอาไว้ ไม่ยุ่งกับเงินก้อนนั้นครับ และแต่ละวันเนี่ยจะต้องมีการบันทึกรายรับรายจ่าย ถ้าพี่ๆไม่จดนะครับ ก็จดใส่แอปพลิเคชันก็ได้ครับ ก็สะดวกดี โอป้าก็ใช้แอปพลิเคชันนะครับ ชื่อว่า Money Manager หรือพี่ๆเนี่ยจะ search คำว่ารายรับรายจ่ายในแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ มันจะมีแอปฟรีใช้เยอะมากมาย ก็อยากจะให้บันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ นิสัยเล็กๆเนี่ยทำให้คุณเนี่ยสามารถมั่งคั่งได้ เพราะตอนที่โอป้านะครับมีปัญหาด้านการเงิน ก็เริ่มจากออมวันละห้าบาท สามบาท หนึ่งบาท จนกลายมาเป็นออมวันละพันวันละหมื่นเป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็รายรับรายจ่ายเนี่ยมันจะมีผลอย่างไร บางคนบอกว่าฉันไม่ได้มีเงินเยอะ จะไปบันทึกรายรับรายจ่ายทำไม ถ้าคุณคิดว่าการต้องมีเงินเยอะก่อน ค่อยบันทึกรายรับรายจ่าย นั่นคือเหตุผลที่คุณไม่มีเงินและถังแตกครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเริ่มนิสัยว่า เฮ้ย เราจะต้องบันทึกนะรายรับรายจ่าย เพื่อที่คุณจะได้มองเห็นว่าเงินมันไหลเข้าที่ไหน เงินมันไหลออกณจุดไหน สิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่ายกตัวอย่างนะครับ คุณกินกาแฟนะเดือนละประมาณ สามสิบ แก้ว ซึ่งแก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินกี่บาทครับ คุณสามารถลดได้บ้างไหมครับ พอเราเริ่มทำรายรับรายจ่ายนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน ยกตัวอย่างเช่นนะเมื่อก่อนเนี่ยโอป้าเป็นคนที่ชอบกินโกโก้ปั่น ชาเขียวชีสอันนี้เป็นต้น นอกจากจะอ้วนแล้วนะครับ ยังเปลืองเงินด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยกินแทบทุกวันเลยครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยกินเดือนละประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแค่นั้นเองนะครับ นอกจากจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีขึ้น ไม่อ้วนแล้วนะครับ ก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดเงินได้หลายพันบาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยไม่ใช่การจับผิดตัวเอง แต่เป็นการพิจารณาว่าจุดไหนที่คุณเนี่ยสามารถที่จะตัดทอนได้ จุดไหนที่คุณจะต้องเพิ่มเข้าไป เช่น ถ้ารายได้ของคุณเนี่ยมันน้อยกว่ารายจ่าย คุณก็ต้องลดรายจ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้เข้ามา เพราะฉะนั้นตอนที่โอป้าทำบัญชีรายรับรายจ่าย ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับ ที่โอป้าหาทางที่จะทำเงินมากขึ้น เพราะตอนนั้นเนี่ยบัญชีรายรับรายจ่ายของโอป้านะครับ มันเป็นสีแดงทั้งหมดเลยครับ คือมันมีแต่รายจ่าย รายได้เนี่ยไม่ค่อยมีครับ มีแต่เงินเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มเป็นไอเดียว่าเราจะทำธุรกิจความรู้ เราจะสอนออนไลน์ อันนี้เป็นต้น ก็เลยเป็นที่มาของการที่เข้ามาสู่การตลาดออนไลน์ แล้วก็โลกออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเดียเล็กๆนะครับ จากที่คุณทำการเงิน ก็อาจจะเป็นไอเดียเนี่ยที่ทำให้คุณเติบโตณปัจจุบันก็ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เจ็ดนิสัยเล็กๆ พัฒนาตนเองให้ดีขึ้นทุกวัน พี่ๆทำข้อไหนกันบ้างครับ ลองแชร์มาใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่อยากจะเรียนรู้เรื่องศาสตร์ความสำเร็จ เอ็น แอล พี นะครับ ก็สามารถขอเข้าไลน์กลุ่มฟรีได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ มีสอน เอ็น แอล พี Mindset ฟรีทุกเดือน แล้วก็ศาสตร์ความสำเร็จนะครับ ที่จะช่วยให้พี่ๆนะครับ ไปสู่ความมั่งคั่ง และความสำเร็จมากกว่าเดิม คลาสฟรีตัวนี้นะครับ โอป้าทำมา สาม ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เป็นโค้ชใหม่ๆเลย จนกระทั่งเรียนจบโค้ชนะครับ เป็นการตอบแทนพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนนะครับ ในการดูคลิป ในการแชร์คลิป ในการพิมพ์คอมเมนต์ หรือว่าการอุดหนุนคอร์สต่างๆนะครับ เข้ามาเรียนฟรีได้เลย อย่าลืมติดต่อแอดมินไปนะครับ ขอบคุณครับ